สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับ พบกับรายการตรีเพชรเกร็ดทำกินนะครับ ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมร่วมดำเนินรายการพร้อมกับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาครับ สวัสดีครับพีทครับ
สวัสดีค่ะ
แม่รายการเราคุยเรื่องของการทำมาหากิน แล้วเราก็คุยเรื่องของเอ่อสิ่งที่มันไม่แน่นอนที่มันเกิดในยุคนี้แหละ
ค่ะ
ยุค New Normal เนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะต๊อบ คำว่า VUCA ซึ่งเกิดขึ้นมานานแล้วโดยทหารของอเมริกันเนี่ย แต่คนในประเทศไทยที่ตระหนักรู้ว่าเราอยู่ในช่วง VUCA ยังน้อยนะ อ่ะเราทวนให้ฟังสักนิดหนึ่งกันแล้วกัน
พี่จำได้ว่ามีอะไรนะสังคม
ตัว V เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอ่า
วัฒนธรรม
volatile ซึ่งหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและเกินความคาดคิด
อืม
นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราต้องปรับตัวเรา แต่ในการปรับตัวตอบอย่าลืมนะ วิสัยทัศน์ที่เป็นเป้าหมายระยะยาวต้องคงเอาไว้
อืม อืมครับ
นะคะ แล้วก็พอมาถึงตัวที่สองที่เรากำลังคุยอยู่ในตอนนี้คือตัว U uncertainty
Uncertainty
ไม่มีอะไรแน่นอน
อืม
U uncertainty ต้องแก้ด้วย understanding อ่า U เหมือนกัน
ความเข้าใจ
ต้องเข้าใจ
อ่า
ซึ่งเราได้พูดถึงการเข้าใจไปหลายเรื่องแล้ว เข้าใจเรื่องการแข่งขัน เราแข่งกับใคร จะแข่งยังไง เข้าใจเรื่องการเมือง ว่าจะมีการแปรเปลี่ยนอะไรยังไงบ้าง
อืมรัฐบาลจะเปลี่ยนไหม
อ่าแล้วถ้าเปลี่ยนนะนโยบายอะไรโครงการอะไรจะเกิดขึ้นกระทบกับธุรกิจเราไหม
อ่า
แล้วก็เสร็จแล้วมาถึงตัว E ก็คือเรื่อง economics
อืม
เศรษฐกิจจะเป็นยังไงตอนนี้นะตอบที่เขากำลังมองกันอย่างมาก ก็คือความผันผวนของราคาน้ำมันนะคะ ความผันผวนของดอกเบี้ย
อืม
ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนอันนี้ต้องตาม
ก็มาจากหลายอย่างเรื่องของสงครามการเมือง
ใช่
นะ
แล้วก็เสร็จแล้วพอเราเข้าใจเศรษฐกิจแล้ว เราก็ต้องเข้าใจสังคมวัฒนธรรม ซึ่งเรื่องนี้ถ้าใครสนใจ พี่ถือว่าเป็นเรื่องสนุกนะ ค่านิยมแปรเปลี่ยนไปไหมรสนิยมแปรเปลี่ยนไปไหมความต้องการแปรเปลี่ยนไปไหม การรับวัฒนธรรมเข้ามานั้นเป็นอย่างไรความคาดหวังเป็นอย่างไร ทั้งหมดเหล่านี้ต๊อบดูสิ สินค้าความงาม
อืม
สินค้าเรื่องของเอ่อการต่อสู้กับความชรา
อืม
สินค้าประเภทอาหารเสริม
นิยม ได้รับความนิยมมาก
นั่นแหละ เพราะว่านั่นคือสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ผู้ชายต้องมีซิกแพคผู้หญิงจะต้องลีนต้องผอมหน้าท้องต้องแฟบ
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เราต้องสนใจ แล้วมันเกิดสินค้าต่างๆ มากมาย ต๊อบคิดดูสิ สินค้าเซรั่มสินค้าหน้า ขายกันเยอะหลายเจ้า แล้วคนแก่ที่มีปัญหาเข่า
ข้อเข่า
คอลลาเจนมีกี่เจ้า
เออ อ๋อ ผมจำได้แล้ว มันมีอยู่ช่วงสักประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีคนพูดเรื่องของอาหารเสริมอย่างถั่งเช่า ถั่งเช่าก็เคยมาเป็นสมุนไพรที่แบบนิยมมาก
ถั่งเช่า
ในช่วงหนึ่ง
นะคะคอลลาเจนมาเป็นเถือกเป็นแถว
เออแต่ตอนนี้ถั่งเช่าดูแบบเบา ๆ ลงไปนะ
เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะมีหลายเจ้ามาแข่งกัน
ครับ
มันก็มีเจ้าที่อยู่ได้และมีเจ้าที่ตายไป
อืม
และบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะ พอแข่งขันกันด้วยราคามันก็ไปจำไว้นะต๊อบถ้าต๊อบจะทำธุรกิจอย่าแข่งด้วยราคา
อืม
เพราะการแข่งด้วยราคาคือการแก้ผ้าล่อนจ้อน
อืม
นึกสภาพผู้หญิงที่เข้าไปในห้องกับผู้ชายแล้วแก้ผ้าแล้วถาม เอาไหม
อืม
ถ้าผู้ชายตอบว่าไม่เอาจะอะไรไปสู้อีก
มันไม่ท้าทายอะเหรอ มันไปดูแล้ว โอ้ เปิดขนาดนี้อะเหรอ
ก็เหมือนกับราคา ราคาเนี่ยถ้าสู้ก็คือสุดท้ายละ
อา
อ่ะทีนี้เรากำลังมาถึงตัวสุดท้าย ไม่ใช่ตัวสุดท้ายสิ ตัวรองสุดท้ายตัว T
ที
คือเทคโนโลยี
อ๋อ
ที่จริงแล้วคนวัยอย่างท็อปนี่แหละ จะอธิบายเทคโนโลยีได้เป็นอย่างดี
อืม
นะคะ ถามว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีเอาสิ่งที่เราใช้เยอะเนี่ยนะคะ คอมพิวเตอร์เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
เปลี่ยนแปลงไปครับ
แล็ปท็อป
เปลี่ยนแปลงไปใช่
แท็บเล็ต
มันเข้ามาแทนที่
โทรศัพท์มือถือ
เข้ามาแทนที่
อ่าเราต้องเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นยังไง อย่างเช่น พี่ไปซื้อของร้านหนึ่ง เป็นร้านทันสมัยมาก
อืม
ขอสแกนไม่
ไม่มี
ค่ะ
ไม่รับหรือไม่มี
ไม่มีต้องบัตรเครดิตหรือเงินสดเท่านั้น
อ๋อ เฮ้ย ยังมีอยู่เหรอเนี่ย
มีแล้วเป็นธุรกิจใหญ่โตด้วยค่ะ
เป็นร้านใหญ่โตด้วย แต่ไม่มีคิว
ถูกต้อง
อาร์โคด ให้สแกน
ไม่มีคิว อาร์ code ไม่มีสแกน
แล้วคนไม่เอาเงินสดมาทำยังไงอะ
ก็นั่นไงเขาแต่เขารับบัตรเครดิต
อ้าว
ก็จริงคือเขามีความรู้สึกเขาคงไม่อยากจะต้องไป process เรื่องราวในการจะเอาเงินเอาทองหรือกับหรือเปล่าพี่ก็ไม่ทราบ
อืม
อันนี้ก็คือนะหรือคนที่ไม่โฆษณาออนไลน์ คนที่ไม่ประชาสัมพันธ์ออนไลน์
อืม
พี่ว่าพังนะ
โอ้ ฆ่าตัวเองชัด ๆ เนี่ย
ใช่ แล้วคนที่ให้คนส่ง message ไปใน inbox
อืม
แต่แอดมินขี้เกียจไม่ตอบ
ขี้เกียจตอบ อา
เสียไหม
เสีย
หรือบางคนใช้ automatic พร่ำเพรื่อ
อืม
บางทีนะพี่กดเข้าไปนะเอ่ออกล่องสามโล น้ำดอกไม้สามโล ขึ้นมา มีอะไรให้เราช่วยไหมคะ ก็กูสั่งมึงอยู่เมื่อกี้
<chuckles>
มึงจะมาถามอะไรอีก
อันนั้นใช้เอไอระบบอัตโนมัติ
ก็นั่นไง คือเขาใช้เรื่องของที่มันเป็น voice record นะคะมันใช้เป็น
อืม
template อันนี้แหละต้องปรับปรุง หรือบางคนนะต้องคิดดูสิ พี่ต้องเขียนว่า ไม่มีแอดมินจะคุยด้วยเหรอคะ คือเราส่งไปตั้งนานแล้วยังไม่ตอบอ่ะ
อืม
คุณไม่รู้จักการใช้เทคโนโลยีที่เขาใช้คำว่า real time เหรอ
อืม ครับ
มันเป็น real time แต่คุณไม่ตอบ real time เนี่ยแสดงว่าคุณใช้ไม่ได้แล้วนะ
อืม โอ้ บางที่นี่เขาเฝ้ากันหน้าจอถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
โอ้ยบางคนนะจ๊ะพี่ส่งไปตอนเที่ยงคืนยังตอบเลยค่ะ
ตี หนึ่งตีสอง อา
นั่นคือ
อา
real time แต่บางคนวันรุ่งขึ้นยังไม่ตอบเลยก็มี
อืม
นะคะหรืออย่างที่บอกใช้ template อัตโนมัติไม่ตอบคำถามอะไร เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะอ่ะนี่คือเทคโนโลยีในขณะเดียวกันเนี่ยตอบอัลกอริทึมมันแปรเปลี่ยนตลอดเวลา
ครับ อา แพลตฟอร์มก็แตกต่างกันไป
อ่ะตอบคิดดู Facebook
อืม
เริ่มแรกเดิมทีเราส่งเทคได้อย่างเดียว
ใช่
แต่ต่อมาเราเริ่มส่งภาพนิ่งได้
ภาพนิ่ง
ต่อมาเราส่งวิดีโอได้
วิดีโอ
ต่อมาเราทำ live streaming ได้
ไลฟ์สด
เห็นป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอัลกอริทึมเหล่านี้มันแปรเปลี่ยนตลอดเวลา
เออ
ตามทันไหม
แล้วตอนหลัง ๆ มามีนี่ด้วย อิโมจิ อิโมจิ
ใช่ อ๋ออีโมจินี่มีมานานแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วคืออีโมจิเนี่ยมันย่อมาจากคำว่า emotion
แต่หลัง ๆ มันดุ๊กดิ๊กได้นะ มันแบบเคลื่อนไหวได้นะ
<laughs> อ่าก็นั่นคือมันมันเริ่มมาก คืออย่างเช่นหัวใจเนี่ยแทนที่เรากดออกไปปั๊บมันจะเป็นหัวใจใจมัน
อา ใช่
อะไรอย่างนี้ขึ้นมา
เห็นไหม
ก็ต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ค่ะเรื่องเทคโนโลยีตามให้ทัน
ครับ
แล้วต้องถามว่าอะไรที่เราจะต้องนำมาใช้กับธุรกิจเราบ้าง
อืม
คิว อาร์ Code ไหม สร้างแอปไหมนะคะเอ่อแล้วก็ Messenger เอ่อ Inbox Messenger ไหม
อืม
Line เอ่อ Line แอดไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นต้องรู้จักค่ะ คือคนบางคนเนี่ยไม่ยอมที่จะเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการอายุเยอะๆ
อืม โอ้โฮ บางคนก็ เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ยุคเขา มันไม่ใช่วัยเขา เขาโตมามันไม่มี
ไม่ได้พี่เวลาพี่ไปสอนเรื่องนี้พี่จะพูดว่าไงรู้ไหมต่อให้คุณจะตายพรุ่งนี้คุณก็ต้องทำอย่างน้อยยมบาลถามว่าเขาใช้ไอทีกันยังไง คุณจะได้ตอบได้อ่ะจริงๆ คือเวลาพี่ทำอะไรพวกนี้นะ คนชอบถาม อายุจนป่านนี้ทำเป็นด้วยเหรอ
นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดู
น่าโมโหมากเลย
เป็นเรื่องที่คนสูงวัย อย่าให้เขาสบประมาทได้นะว่าคนแก่เนี่ยทำอะไรก็ไม่เป็น พักกันก่อนครู่เดียวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาช่วงที่สองของตรีเพชรเกร็ดทำกินครับ เราคุยกันต่อกับคนที่ไม่ค่อยปรับเปลี่ยน
คือคนเรานะต้องกดไลค์เป็น
อืม
ต้องกดแชร์เป็น ต้องโพสต์เป็น
ต้องคอมเมนต์ อ่า ต้องโพสต์
ต้องเขียนคอมเมนต์เป็น ต้องย้ายจากแพลตฟอร์มหนึ่งไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า repurpose
โอ๊ยอันนี้ยากอะ
ต้อง repurpose เป็น อุ้ยพี่ทำได้นี่จ๊ะ พี่ย้ายจาก ไลน์เข้ามา Facebook พี่ย้ายจาก Facebook ไปไลน์
อา
พี่ย้ายจาก Inbox ไป ไลน์ทำได้หมดแหละค่ะ
อา อา จะตัดแต่งต่อ จะเสริมภาพ จะ จะใส่ อะ เทก
อ่ะพี่ใส่รูปได้ค่ะ
นั่นแน
เห็น่ไหมเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยต้องพร้อมในการที่จะทำสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้
ครับ
ไม่อย่างนั้นนะคนแก่นะซื้อโทรศัพท์มา สามหมื่น กว่านะคะใช้อยู่
อืม
แปดพัน ใช้โทรออก รับสาย ส่งดอกไม้สีตามวัน ส่งพระตามวัน
อ้อ
เก่งกว่าพี่อีก
ใช่
เพราะว่าพี่หาดอกไม้สีฟ้าไม่เป็น
ทำไม่เป็น
ไม่ใช่หาทำไม่เป็น แต่พี่หาไม่เจอเขาไปหามาจากไหนดอกไม้สีฟ้า
อา อ๋อ เขาย้อมสีเอา ไอ้เรื่องอย่างงี้เก่งนะ
และอย่างเช่นพระพุทธรูปเนี่ยนะคะ
เจ็ดสี
พุทธรูปสีเขียวก็มีสีชมพูก็มีสีม่วงก็มีไปหามาจากไหนจะแม่คุณพระคุณเอ้ย
ใช่ ใช่ <chuckles> เออ
นะ แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับการค้าเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่การย้ายแพลตฟอร์มการเรียนรู้อัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มและปรับเปลี่ยนให้ทันอย่างเช่นเรื่องของ
อืม
TikTok อย่างเงี้ยนะครับแต่
อืม
TikTok นี่พี่ต้องโทษคนที่ทำช่วงต้นๆนะ
อืม
พี่เนี่ยกว่าจะใช้ TikTok เนี่ยนานมากนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
ท เพราะอะไรครับ?
เขาทำบ้ากันเยอะ
เต้น อ๋อ TikTok มาตั้งแรก ๆ เนี่ยจะเป็นแบบพวก
พี่เลยนึกว่าคนทำ
พวกเต้น
TikTok ต้องบ้า
ทำอะไรต้อง
เพลงเดียวกันด้วยนะเพลงเดียวก็ใช้อยู่เพลงเดียวนะ
อาใช่
แล้วก็เต้นกันอยู่พี่ก็นึกโอเคนะเราใช้หลายแพลตฟอร์มแต่ TikTok นี่ขอ bye ได้ไหมเพราะเราคงเต้นบ้าๆบอๆอย่างนั้นไม่เป็นเฮ้ยตอนหลังมีคนทำ TikTok ที่เป็นเรื่องจริงจังไม่ต้องบ้าบอพี่เลยทำมั่ง
เออ
อ่าพอทำได้เลยก็ได้มีคน follow เป็นแสนๆได้ไง
ใช่มีสูตรลัด มีการเรียนรู้ แบบประมาณแค่แบบย่ออะ
ถูกต้อง
ถ่าย ตอนถ่ายเนี่ยใช้เวลาตั้ง
อ่ะเราต้องรู้ว่าอ่านะถ้าเกิดเราจะส่งวิดีโอนะไม่เกินห้านาทีนะไม่มันตัดนะ
สิบกว่านาที อันนี้ตัดในแอปด้วยนะเดี๋ยวเนี้ย
มันตัดแล้วก็ในขณะ TikTok เนี่ยเขานิยมที่สามนาทีนะอย่าให้เกินสามนาทีคือสิ่งเหล่านี้ต้องเรียนรู้ทั้งหมดนะที่เราจะทำอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องเทคโนโลยีมาถึงตัวสุดท้ายที่ต้องเข้าใจตัว
อา อืม
N
อืม N ย่อมาจาก
Nature
ธรรมชาติ
เราต้องเข้าใจธรรมชาตินะครับตอนนี้เนี่ยในแง่ของ
อืม
Big Data
ครับ
คืออภิมหาข้อมูลเนี่ยมี Data อยู่ตัวหนึ่ง เขาเรียก Sensor Data Sensor Data คือข้อมูลที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราจะทำอะไรเพื่อที่เราจะได้เตรียมการอย่างเช่นถ้าพี่จะไปเมืองนอกพี่ไปวันที่สิบสองถึงวันที่สิบแปดพี่เช็คเลยค่ะอุณหภูมิของเมืองเมืองนั้นสิบสองถึงสิบแปด
อืม
เป็นเช่นไร พี่ควรจะต้องเตรียมเตรียมเสื้อแบบไหนไป
อืม
จากวันที่สิบสองถึงที่สิบแปดเมืองเมืองนั้นมีวันไหนฝนตกบ้าง
โอ้
พี่ควรจะต้องเอาร่มไปไหม
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มีข้อมูลเช็ก real time ได้แล้ว
นั่นแหละเขาเรียก Sensor Data
ครับ
ซึ่งหลายคนไม่เคยใช้ Sensor Data
อืม
เสร็จแล้วเป็นไงไปเจอเมืองหนาวก็ไม่มีเสื้อต้องไปซื้อใหม่
ก็ไปตายเอาดาบหน้า <chuckles>
แต่บางคนหอบไปเกินทั้งที่อุณหภูมิไม่มีความจำเป็นต้องเอาไป
อา อา
ก็หนักเปล่าๆนะครับบางคนอ่ะพี่เนี่ยตอนก่อนสมัยที่ไม่มี Sensor Data พี่มีร่มที่พับได้ประมาณสิบคันอยู่ที่บ้าน
สิบ คันเลยเหรอครับ?
อ่ะก็ไปเมืองนี้ไปเจอฝนกูก็ซื้อไปเมืองนี้เจอฝนก็ซื้อเพราะเราไม่ใช้ Sensor Data ไง
อา
เมื่อเราไม่ใช้ Sensor Data เราก็ไม่ได้เตรียมการ
อืม
งั้นพอเราไปถึงปั๊บไปเจอฝนตกเดินอยู่ที่ถนนสายห้านิวยอร์กฝนตกเข้าไปแล้วร้านขายของเอ่อต่างๆนานาซื้อร่มไปเดินอยู่ที่ฝรั่งเศสกำลังจะเดินไปขึ้นรถรางฝนตกเอากูซื้อแหละ
คือไม่ได้เตรียมไป สุดท้ายก็ไปอยู่ที่ห้อง
ใช่แต่สมัยนี้พี่ใช้ Sensor Data จึงรู้ว่าจะต้องเตรียมเสื้อผ้าแบบไหนจะต้องเตรียมร่มหรือไม่อย่างไรอย่างเช่นถ้าเกิดเราเป็นคนบริษัทนำเที่ยวนะอาธุรกิจนำเที่ยวนะ
อ๋อ
ต๊อบจะจัด ตารางเที่ยวอย่างไรถ้าวันฝนตกต้องเป็นการเที่ยว indoor
อืม
แต่วันฝนไม่ตกเราก็พาเที่ยว outdoor ไม่ใช่หมายความเราไป fix ว่าวันที่นี้จะต้องไปข้างนอกที่นี้ข้างในปรากฏวันที่เรากำหนดไปข้างนอกฝนตกวันที่เรากำหนดข้างในฝนนั้นไม่ตกเราต้องสลับ
อืม อุ๊ย แต่เมืองไทยโชคดีออก เดี๋ยวเนี้ยกรมอุตุเขาบอกว่าแม่น ๆ
แต่ในขณะเดียวกันนอกจากเราโชคดีในเรื่องกรมอุตุแม่นนะคะ เมืองไทยเรานั้นคนจีนเขาเคยเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์ เขาอิจฉาประเทศไทยที่ไม่เคยเจอภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรง
อืมแผ่นดินไหวใหญ่ ๆมีไหม?
ไม่มี
ไม่มี
ภูเขาไฟไม่มี
ครับ
นะคะนอกจากนั้นพายุ มันก่อตัวที่ไหนมันก่อตัวที่ทะเลจีนใต้ตรงบริเวณเกาะไหหลำแล้วพอมันเดินทับเข้ามา
อืม มาถึงเรามันก็อ่อนแล้วอะ
มันพับเข้ามาคนที่จะเจอแรงฟิลิปปินส์ และมันจะมาแรงอีกทีที่เวียดนาม
อืม
แต่พอขั้นจะผ่านเวียดนามเข้าเราปั๊บมันกลายเป็น depression
Depression
มันกลายเป็นพายุที่ไม่ได้รุนแรงอะไรอย่างมากก็น้ำท่วมแต่เรื่องบ้านเมืองพังทลายระเนระนาดไม่ใช่ประเทศไทย
ก็ขออย่าให้มี เพราะถ้ามีมันคงจะเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลยแหละ
แต่เอาตรงนี้เราต้องขอบคุณบรรพชนของเราที่เลือกบริเวณนี้ให้กับเรา
อือครับ ดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยนะ
ถูกต้องค่ะ
อู่ข้าวอู่น้ำ
ไม่มีแผ่นดินไหวไม่มีภูเขาไฟระเบิดนะคะไม่เจอพายุที่รุนแรง
อืม อืม
อย่างมากปัญหาของเราคือน้ำท่วม
อืม
ต๊อบพี่เกิดมาตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้า พี่เพิ่งเจอสึนามิในประเทศไทยเพียงครั้งเดียว
อืมครับ
แต่ต๊อบต้องไปถามคนญี่ปุ่นว่าเขาเคยเจอสึนามิกี่ครั้ง
อ๋อ เจอครั้งเมื่อปี สี่เจ็ด อะสิ อุ๊ย ญี่ปุ่นเขาเจอกันบ่อยมาก
ก็ดูสิไอ้ชื่อพายุอันนี้ถึงใช้ใช้ภาษาญี่ปุ่นว่าสึนามิ
เออ ๆสึนามิใช่
ก็เพราะญี่ปุ่นเขาเจอบ่อย
ผมเห็นกับการสร้างตึกคอนโด อ่า ตึก tower อะไรของเขาเนี่ย เวลาเขาถ่ายตอนภาพมันเอนน่ะไหวนะ โอ้โฮ อย่างกับแบบเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ คอนกรีตแท้ ๆ เลยที่มีเหล็กอยู่ข้างใน
ลอสแอนเจลิสซานฟรานซิสโก แผ่นดินไหวบ่อยมากจนกระทั่งการสร้างอาคารต้องมีกฎหมายว่าต้องสร้างอย่างไรให้ทนแผ่นดินไหวได้
อา มันโอน อ่อนอย่างงี้เลยนะ อย่างงี้เลยนะตึกเนี่ย
ใช่ ของเราอย่างมากก็ อย่างเงี้ย
เออ
พี่เคยเวลาที่มันแผ่นดินไหวที่พม่าแล้วเราอยู่ตึกสูงอะเราจะรู้สึก มึนหัวนิดๆอ่าแค่นั้นเอง
เหรอ มึนหัวไหม?
นี่คือเรื่องของธรรมชาติแต่ธรรมชาติมีอยู่อันหนึ่งเวลาตำราเขาเขียนเรื่องธรรมชาติเขาเอาเข้ามาใส่ด้วย
อืม ครับ
ก็คือเรื่องพลังงาน เขาถือพลังงานเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
ต่อไปนี้พลังงานจาก ฟอสซิลของเราใกล้จะหมดแล้ว
ไม่ได้มากแค่ ไม่ได้มีแค่แบบแดด แสงอาทิตย์อะนะ ลม แต่นี่คือ Fossil เหรอครับ?
คือถ้าเราใช้น้ำมันกันขนาดนี้แล้วไม่หาพลังงานทดแทน
ทดแทนอะเนาะ
เราจะใช้ได้อีกไม่กี่ปี แก๊สธรรมชาติซึ่งอยู่ใต้อ่าวไทยของเรา ถ้าเอามาใช้เรื่อยๆ ก็อีกไม่กี่ปี ถ่านหินเนี่ยนะคะก็อีกไม่กี่ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ่านหินชั้นดีที่เรียกว่าเป็นถ่านหินบิทูมินัสหรือแอนทราไซต์
อืม ๆ ๆโอ้โฮ
เราอาจจะเหลือแต่ลิกไนท์ใช้เท่านั้นเอง
โอ้โฮ
ซึ่งตรงนี้ถ้าถึงเวลานั้นขึ้นมา ถ้าเราไม่มีการคิดค้นเรื่องพลังงานทดแทน เราจะลำบาก แต่โชคดีที่ว่าคนไทยก็เก่งในการที่จะทำพลังงานทดแทนขึ้นมา เราจึงมีประเภทที่เราเรียกว่าเป็นไบโอดีเซลบ้าง
อา เดี๋ยวนี้ได้ยินคำว่าไบโอเยอะ
นะคะเป็นก๊าซโซฮอล์บ้าง
ใช่
สิ่งเหล่านี้เราผลิตจากพืชซึ่งปลูกได้ เราจึงเรียกว่าพลังงานทดแทนที่หมุนเวียนได้แต่ถ้าเป็นพลังงานจากฟอสซิลใช้แล้วหมดไปทดแทนไม่ได้ค่ะ
อืม โอ้ยิ่งตอนนี้นะกระแสเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยกำลังมาแรง เอะอะบ้านเรามีแต่ใช้ไฟเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกปี
แต่ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็พัฒนาโซลาร์เซลล์ไงคะ
อาเอาล่ะครับ
นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่ เดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงสุดท้ายครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืม ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
คุยกันช่วงสุดท้ายของตรีเพชรเกร็ดทำกินครับอยากจะฝากทิ้งท้ายเรื่องอะไรครับ
เราได้แค่สองตัวเองตอนนี้เราได้ V กับ
อืม
U ก็คือเรื่อง
อืม
volatile ซึ่งแปลว่าเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเกินคาดคิด กับเรื่องของ uncertainty คือความไม่แน่นอน คราวหน้าพี่จะต้องทดสอบท็อปอย่างมาก
เอาแล้ว
เพราะตัว C แปลว่า complexity ซึ่งหมายความว่าสลับซับซ้อน
เอาแล้ว
เดี๋ยวพี่จะคุยกับท็อปเพื่อให้ท็อปตอบพี่ว่า ชีวิตที่สลับซับซ้อนที่เราเจอกันในชีวิตจริง ที่เวลาอธิบายเรื่อง complexity พูดสิ่งนี้ปั๊บทุกคนจะบอกเออจริงด้วย เออจริงด้วยเออมันจริงด้วย
อื ม
เดี๋ยวคราวหน้าท็อปจะโดนพี่ทดสอบอ่า
แล้วมันมีอะไรบ้างนะอยากรู้เลยเดี๋ยวขอไปทำการบ้านก่อน
จะโดนพี่ทดสอบว่า ชีวิตของท็อปที่เราเรียกว่า complexity หรือความสลับซับซ้อนมันคืออะไรแล้วก็ลองดูซิว่า
โอ้แค่เห็นโจทย์ก็ยากแล้ว
ท็อปจะแก้ตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไรสำหรับ complexity
เอาละครับเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้เนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเวลาทำมาหากินจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราต้องเผชิญและเราหลีกหนีมันไม่พ้นครับเพราะทุกคนที่ทำธุรกิจย่อมเผชิญในสิ่งเดียวกันครับวันนี้หมดเวลาของรายการตรีเพชรเกร็ดทำกินแล้วนะครับเราทั้งคู่จะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ